ขิงมีพลังการรักษาที่ไม่ค่อยเปิดเผย หรือรู้กันแพร่หลายหลายประการ โดยนอกจากจะเป็นเครื่องเทศที่ช่วยทำให้อาหารอร่อยแล้ว ขิงยังมีสารสำคัญที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ซึ่งช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ และข้ออักเสบรูมาตอยด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพใกล้เคียง หรือดีกว่ายาบางชนิด โดยไม่ก่อผลข้างเคียงรุนแรง นอกจากนี้ ขิงยังช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่ได้รับเคมีบำบัด และมีงานวิจัยที่ชี้ว่า การดื่มน้ำขิงร้อนหลังอาหาร ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน ลดความอยากอาหาร และอาจช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ อีกทั้งขิงยังมีคุณสมบัติช่วยบรรเทาอาการไมเกรน ลดอาการปวดศีรษะจากการอักเสบ และยังช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท ฮอร์โมน และภูมิคุ้มกันในร่างกาย นอกจากนี้ ขิงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ และคุณสมบัติช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งในรังไข่ และช่วยลดการอักเสบในลำไส้ใหญ่ได้ โดยรวม ขิงเป็นสมุนไพรที่ช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูสุขภาพแบบเงียบๆ โดยมีผลดีในระบบย่อยอาหาร ระบบภูมิคุ้มกัน และระบบฮอร์โมน เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังหลายชนิด